รอบนี้เกาหลีสอบยากคักสอบยากแน่ครับพี่น้อง เมื่อนี้น้องอยู่ที่โรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรส่งข้อมูลมาให้ผมอีกแล้วว่า มื้อนี้สอบสี่รอบ รอบละสี่สิบห้าคน ผ่านแค่สองคนสี่รอบผ่านสองคนพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับ สอบรอบอุตสาหกรรมครับพี่น้อง เขาตัดที่หนึ่งร้อยสิบคะแนน เมื่อนี้ผู้หญิงอยู่ศูนย์สอบอุดรธานีนี่ สอบรอบละสี่สิบห้าคนสี่รอบเป็นบ่มื้อหนึ่งสอบสี่รอบ สอบรอบแรกสี่สิบห้าคนผ่านสองคน สอบรอบสองสี่สิบห้าคนบ่ผ่าน สอบรอบสามสี่สิบห้าคนกับบ่ผ่าน สอบรอบสี่สี่สิบห้าคนกับบ่ผ่านอีกครับพี่น้อง โหดเลยว่าสั่นบักยางโหดเลยว่าสั่นน้องเขาส่งข้อมูลมาให้ผมเบิ่งเอานี่ละบาที่นี่ ผู้ที่บ่ทันได้สอบผู้ที่กำลังสิสอบ พิจารณาเอาเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นแนวเว้าเล่นเด้อบาดที่นี่ผมก็บ่เข้าใจคือกันว่ามันจังไหนข้อสอบจังไหนมันคือสิยากคักยากแน่แท้มันสิสอบให้ได้มาเป็นครูเกาหลีผมบ่คือจังได๋ซั่นดิมันเป็นตาเงือดตางอหลายแท้สอบมาเฮ็ดงานซื่อๆก็ได้ ผมก็เงือดหลายเว้ยคนเขาเอา สองพันแปดร้อย ขนาดสิมาโหดตั้งแต่หัวปีปานนี้นี่จักสิจักสิพอโควตาหรือเปล่าบ่รู้เลย ตั้งแต่ผู้ชายนี่สอบผ่านไปนี่รอบจบจบไปแล้วนี่ สอบบ่ถึงเกณฑ์นะ สอบผ่านบ่ถึงเกณฑ์เลยครับพี่น้อง สอบผ่านแค่ สองพันหนึ่งร้อย กว่าคน แล้วที่สำคัญ ตรวจโรคบ่ผ่านอีกกับบ่หน่อย สายตาบอดสีกับ <coughs> ยี่สิบ กว่าคนบ่ผ่านเลยเบิดสิทธิ์เลย โอ้ยจักแนวใดครับพี่น้องเอ้ยผมก็ละนายแนวใดดอกเขาคือจังให้เขาสอบยากสอบแค้นแท้ภาษานี้ภาษาก็บ่แม่นภาษาบ้านเฮาเนาะพี่น้องเอ้ยจังสิว่าจังไดนี่ก็ดี ผมก็ไปได้อีตนอยู่ดอกน้องๆหลายๆคนเขาก็มันก็สิยากคักยากแน่ล่ะครับพี่น้องถ้าเป็นผมสอบผมก็คือสิบ่ผ่านคือกันนั่นล่ะนะครับ เอาเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังสิสอบใหม่ก็แล้วกันนะครับพี่น้องเด้อจังว่าผมเห็นข้อมูลที่น้องเขาส่งมาให้ล่ะศิษย์เดียวกันศิษย์โรงเรียนพัฒนาอาชีพอุดรนึกกันนั่นล่ะส่งข้อมูลมาหาผมแกส่งข้อมูลมาให้ผมเรื่อยล่ะข่าวสารนั่นนั่นนี่นี่ทางบ้านเฮาน่ะร้อยแปดสิบคนสอบผ่านสองคนมื้อนี้เอาพี่น้องเจ้าหมู่เจ้าวางได้เอามันเป็นตาหน่ายบ่ซั่นน่ะมันสิเป็นจังไดเพิ่นบอกเลยว่า ถ้าบ่เน้นคำศัพท์นี่ ถ้าบ่เก่งคำศัพท์อีหลีนี่เรียบร้อยเลยบ่ผ่านแน่นอนว่าซั่นมันเดาบ่ได้เลยพี่น้องเพราะว่าส่วนหลายมันสิเป็นพวกเติมคำเติมประโยคมันเป็นประโยคครับพี่น้อง บอกเลยว่ายากยากผมเลยอุกอังเอาอยู่ลูกสาวผมก็จักสิแนวไหนจักสิรอดบ่รอด นะแต่ว่าก็แล้วแต่ความตั้งใจหรือความพยายามของเขาล่ะลูกสาวก็ได้ผมก็บ่ได้หวังหยังล่ะเพราะว่าได้ยินว่ามันสอบยากกว่านี้ นะครับก็ผู้ใดกำลังสิสอบอยู่ก็ขอให้พากันท่องคำศัพท์หลายๆให้พากันไปหา อ่าข้อสอบที่เขาเจ้าเฮ็ดกันก่อนมาใน YouTube ในของ อี พี เอส ใน อี พี เอส เขาเจ้าก็มีอยู่ ข้อสอบที่เอามาให้ฝึกสอบฝึกหยังก็พากันไปเอามาสอบ พากันไปเอามาหัดเฮ็ดนะพี่น้องเด้อ เออรอแล้วบ่ได้แล้วมันมันมันยากอีหลีนะให้ตั้งใจจักหน่อยให้ลูกอ่านหนังสือแต่เช้าๆอ่ายามมื้อคืนก็ให้พากันอ่านหนังสือฮอดสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มพุ่นละ นะมันบ่แม่นเรื่องเรียนแล้วนะมันมันยากอีหลีครับพี่น้องผมก็จักสิว่าจังไดจะไปแต่อีตวนอยู่ดอกอืมเขาเจ้าตั้งใจเรียนมาคักๆแล้วก็สอบบ่ผ่านกันหนึ่งร้อยแปดสิบคนผ่านสองคนนี่ผมว่ามัน <laughs> มันโหดคักแล้วพี่น้องมันหินคักแล้วจังซี่นะนะครับพี่น้องเอาเอาเป็นว่าผู้ใดกำลังสิสอบก็ขอให้พากันตั้งใจเรียนนะครับเด้อขอให้สอบผ่านกันทุกคนกันแล้วกันอยากให้พี่น้องได้มาอยู่งานเกาหลีนะค่าแรงเขามันแพงนะครับเดือนหนึงก็ห้าหมื่นกว่าบาทมันบ่แม่นธรรมดานะครับ นะถ้ามันยากมันแค้นหลายเด้อผมสิแนะนำเลย ถ้ามันมายากมาแค้นหลายรอสอบไปอิสราเอลโลดโอ้รอสมัครไปอิสราเอลโลดบ่ได้สอบยาก อิสราเอลบ่ได้สอบ นะสมัครได้ตรวจโรคตรวจหยังผ่านก็รอบินโลด เด้อผู้บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายล่ะแต่ว่าผู้หญิงไปยากได้จักหน่อยอิสราเอล แต่ว่าผู้ชายเฮาน่ะถ้าสอบบ่ผ่านถ้าอายุมันหลายแล้วก็ไปอิสราเอลเลย มื้อนี้ก็มีคนทักหาผมอายุสามสิบเก้าปีแล้วว่าสิมาเกาหลี เพิ่นถามผมว่าผมสามสิบเก้าแล้วผมสิไปสมัครสอบเกาหลีได้บ่อ้ายว่าซั่นผมก็เลยว่า มันก็ ผมย่านอายุเกินก่อนผมก็เลยวางสิเอาไปมาเพิ่นไปอิสราเอลแล้วตอนนี้ไปได้สามเดือนแล้วทักมาหาผมมื้อเช้านี้ นะพี่น้องเฮานี่ถ้าอายุสามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้วนี่ถ้าสอบบ่ผ่าน ไปอิสราเอลเลยครับไปสมัครสอบอิสราเอลเลยโอ้สมัครไปสมัครไปเฮ็ดงานอิสราเอลเลยบ่ได้สอบยากเกาหลีมันมายากมาแค้นมาแต่มันสิมาให้สอบยากตายห่ามันก็ดอกกระเดียผมก็เงือดไหล นะอิสราเอลนี่บ่ได้สอบยากเลย นะไปง่ายกว่าเกาหลีอีกค่าแรงบ่ได้แตกต่างกันเลย นะแต่ว่ามันเป็นแต่งานเกษตรส่วนหลายเพราะว่าเกาหลีมันมีงานก่อสร้างมีงานเอ่อมีงานก่อสร้างมีงานอุตสาหกรรมให้เฮาเลือกแค่นั้นล่ะมันมีหลายประเภทงานว่าผู้เลี้ยงเกาหลีน่ะ แต่ว่าถ้าเฮาผิดพลาดทางเกาหลีแล้วไปอิสราเอลเลย นะครับอันนี้คือเป็นคำแนะนำของผมนะครับเด้อบ่ขี้ร้าย งานอิสราเอลบ่ขี้ร้ายเด้อห้าหมื่นหกหมื่นได้แน่นอน นะถ้าผู้ใดผิดหวังทางเกาหลีแต่ว่าผู้หญิงก็อยากไปยากคือว่าล่ะบ่ว่ามาเกาหลีก็มายาก ไปอิสราเอลก็ไปยากเขาก็บ่ค่อยรับสำหรับผู้หญิงนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้มาฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ผู้ใดกำลังสิสอบก็ขอให้พากันสอบให้ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน เบิ่งดูเกษตรผสมผสานผมพุ่นน่ะ เออบ่มันหน่อยเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ เพิ่นน่ะเสริมข้าวโพดอันนี้ก็บักบวบเด้อนี่บักบวบกำลังหน่วยใหญ่เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งเด้อ บักบวบก็ใหญ่ไว้ไว้พี่น้องมื้อวานนึงหน่วยน้อยๆนึงมามื้อนี้หน่วยบักใหญ่นึงเดี๋ยวเดี๋ยว เออ นั่นน่ะบวบ เออ บวบครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันบักอันนี้เด้อบัดเด้อ เบิ่งดูพี่น้อง บักแตงไทยบ้านเฮาเด้นี่ บักแตงไทยบ้านเฮายายตุกกี้ปลูกไว้ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหน่วยเลี้ยงเบิดแล้ว ว่าน่ะเอ้เลี่ยอยู่บนมีแต่หน่วยน้อยก็ยังกะหลาย ฟังทางพุ่นแม่นบักโม่โอ้บักโม่ก็หน่วยใหญ่ตัวนี้แหม อุ้ยบักโม่หน่วยนี่ลืมเบิ่ง โอ้หน่วยใหญ่เติบตัวนี้ โอ้นี่บักโม่พี่น้องบักโม่เอาในไว้แต่ปีกายนี่ยายตุกกี้แล้วมาเพาะปลูกพุ่นน่ะพุ่นน่ะบักหลายหน่วยนะบักโม่ทั้งพุ่น เห็นบ่พี่น้อง พุ่นน่ะเทิงบักโม่เทิงบักแตงไทย แตงไทยที่หน่วยใหญ่คักมาปลูกเกาหลีแหมพี่น้อง เนี่ย มันมันบ่แม่นบักชาแม่เด้นี่มันบ่แม่นบักชาแม่เด้ของเกาหลีสิเป็นบักชาแม่เอ้าหน่วยนี้ก็มีตัวนี้เอ้า โอ้ย ย่างมั่วบ่ได้ ย่างมั่วบ่ได้พี่น้องมาดูเนี่ยแต่สวรรค์ว่าผู้เจ้าว่า เนี่ย แซ่บดีอยู่พี่น้องแซ่บดีอยู่มันเป็น มันเป็นบักแตงไทยบ้านเฮานะ เออ นี่ล่ะผู้ใดสิมาเกาหลีก็ผมก็อยากให้สอบให้ผ่าน อยู่เป็นกำลังใจทุกคนน่ะล่ะได้ยินว่ามันสอบยากครับพี่น้องผมก็เป็นตาอีตวนสงสารอยู่ดอกตั้งแต่ลูกสาวเจ้าของก็จักสิเป็นจังไดผมก็ได้แต่ตะรุ่นล่ะเบิ่งเบิ่งดูบัก ทั้งบักบวบพวกน่ะบักบวบอ่ะ ทั้งบักบวบทั้งบักเอื้อ อู้พี่น้องพวกน่ะบักเขียก็กำลังดกเลย บักเขียกำลังดกเลย พวกน่ะ บักเขียบักเขียบ้านเฮาพี่น้อง นี่เป็นหน่วยแล้วเดี๋ยวสิได้ซุปแล้วเมื่อวานนี่เอาบักเขียดำมาซุป บักพริกก็ว่ามันบ่ดกเลยบักพริกก็ดกเด้อพุ่นน่ะ ดกคักเอ้ามาเหยียบผักสลัดยายตุกแล้วบัดนี้ สลัดก็กำลังหลายพี่น้อง เนี่ยปลูกสมสารผสมผสานกันเลยพุ่นน่ะเบิ่งบักเขียกำลังเป็นหน่วยพุ่นน่ะ มีทั้งสี แหล่ ทั้งสีลายเขียวลายขาวมีเบิด ทั้งข้าวโพดทั้งบักเขียนี่ เป็นอันใดหมู่เจ้าว่าพุ่นน่ะแม่นเบิดได้บ่มันหน่อยได้เหลียวไปพุ่นน่ะ กินทันติบัดนี่พุ่นน่ะสลัดเราหว่านไว้ สลัดกำลังขึ้นพี่น้องนี่ เบิ่งดูบาดที่นี่หมู่เจ้าว่านเกษตรผสมผสานน่ะมาเกาหลีก็เฮ็ดกับปลูกเด้อพี่น้องเด้อ เออว่าแต่มีหม่องปลูกปลูกกินรวดคนไทยเฮาบ่พลาดอยู่แล้ว พุ่นน่ะ บักพริก พุ่นน่ะเบิ่งดู บักยางดกเลยเด้พุ่นน่ะ ย่อยหยับยางอยู่ตัวน้อยๆพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ย่อยหยับยางเลยบักพริก บักทั่วก็กำลังย่อยหยับยาง บักทั่วก็กำลังหลาย เพียระบักพริก เบิ่งเอาหมู่เจ้าบัด ดกคักบ่ พุ่นน่ะบักพริกกะเพราก็มี เทั้งบักพริกเทั้งกะเพราเทั้งพุ่นน่ะบักอื้อ เบิ่งเอาบักอื้อ เทั้งบักอื้อเทั้งข้าวโพดอยู่เทั้งไตแม่นเบิดเลยพุ่นน่ะปลูกไว้ว่าจะกินปลูกกินเองทั้งเบิดเลยพี่น้อง นี่แหละมาเฮ็ดงานเกาหลีนี่ว่าแต่มีหม่องปลูกพุ่นน่ะบักเขียเทศ บักเขียเรียนอืม ปลูกกินครับพุ่นน่ะมาฟังพี่มาฟังพี่ก็มีบักเอ้า มาฟังพี่ก็ยังมามีอยู่เบิ่งดูว่ามันหน่อยดิ พุ่นน่ะแตงไทยครับพี่น้องเพี่ย เพี่ย เปลี่ยนหน่วยหนึง มา เริ่มเลี้ยงแล้วครับหน่วยนี้ก็ดี นี่เห็นบ่ ผมนี่ ผมไปไสผมก็ปลูก ผมอยู่บ้านผมก็ปลูก ผมมาเกาหลีผมก็ปลูก ผมบ่เคย บ่เคยได้ซื้อกินดอกช่วงหน้าหน้าหน้าร้อนนะครับพี่น้องได้ซื้อกินตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวนั่นแหละของกินของอยากอันนี้สวมหลุม ผู้ใดมาเจอแท้ผู้ใดมางานสวนนี่เจอแท้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เจอแท้สวมหลุม นะบ่บ่รีวิวให้เบิ่งเด้อ มันบ่เป็นตาเบิ่งบ่เบิ่งอื้อพี่น้องอื้อหน่วยใหญ่ใหญ่ได้บ่ล่ะเริ่มนั่นแหละผมได้เอาเสียกหอยไว้ได้เอาเสียกหอยไว้มันมันนี่มึงดูดิ ได้เอาเสียกจ้องไว้ได้นี่มันหนักแฮง มันหน่วยใหญ่ เออหน่วยใหญ่แฮงบักอื้อเกาหลีครับพี่น้อง เงินข้าวโพดบักถั่ว เป็นไดมื้อเจ้าว่า นี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงอยู่กัน เอ่อ มาเขาเรียกว่าพึ่งตนเองเขาเรียกว่าวิชาพึ่งตนเองเอาปลูกกินนี่เอาไปน้ำช็อปนี่มะเขือเปราะนี่ มะเขือเปราะนี่บ่ถึงสิบหน่วยนี่ ห้าพัน หกพันวอนนี่ ร้อยกว่าบาทนี่ครับพี่น้อง มีบ่ได้ผักอีตู่บ่นบักหลายนึงผักอีตู่น่ะ ผักอีตู่ก็มีกินพุ่นน่ะผักอีตู่ปลูกผักอีตู่ไว้ตั้งแต่ต้นดอกบวบเบิ่งดู จ้าพี่น้อง พุ่นน่ะผักอีตู่น่ะ เออพุ่นน่ะบักบวบเบิ่งดูย่อยหยับยางอยู่ฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเด้อ ผู้ใดกำลังสิสอบจะเรียนก็ขออ่าผู้ใดกำลังสอบก็ขอให้สอบไปผ่านทุกคนนะครับพี่น้องอยากให้มาเกาหลีอยากมาเฮ็ดงานเกาหลีนำกันนะอยากให้มาเห็นว่าประเทศเขานี่ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนี่ที่เขากล้าจ้างคนแพงๆนี่เขาเป็นจังไดในบ้านเขาเด้อครับพี่น้องเด้อก็ผู้ใดที่สอบบ่ผ่านก็ถ้าอายุยังน้อยคนที่สอบบ่ผ่านถ้าอายุยังน้อยให้ลองสมัครสอบใหม่นะครับพี่น้องเด้อนะผมก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนที่สอบบ่ผ่านก็ขอให้รอสอบรอบหน้าถ้าผู้ใดอดบ่ได้ก็ไปอิสราเอลเลยบ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณจากใจสนองวรรณษานะครับเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันทุกคนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ